เข้ามาแล้วนะคะอีกหนึ่งคันสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดคันนี้นะคะได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้ไม่ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายบริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์และไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้เลยรับประกันในส่วนของโครงสร้างรอบคันนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองไม้มาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้รับโปรโมชั่นพิเศษนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า และไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะคันนี้ยังได้รับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะใครที่อยากได้คันนี้รีบจับจองกันเข้ามาไวด่วนๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันและไปดูเลยนะคะว่าคันนี้ไม่ใช้งานเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้นุชมีรถมารีวิวให้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอยู่กับนุชที่โรงสามนะคะที่เก็บรถของบริษัทเพชรยนต์อีกหนึ่งที่เลยนะคะวันนี้พามาอัปเดตรถเข้ามาใหม่นะคะสดๆร้อนๆนะคะคันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนั่นเองนะคะปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ไม่ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะคันนี้นะคะลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยนะคะไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะคันนี้ยังได้รับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะและก็โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะใครที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมนะคะ add ไลน์ทักแชทมาได้เลยค่ะเดี๋ยวนุชในส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะกับ Toyota Vios คันนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวมิดนั่นเองนะคะปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ สวยๆแบบนี้มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะให้แล้วเรียบร้อยพร้อมไฟ daytime running light ให้ด้วยนะคะในโคมไฟเดียวกันเลยนะคะสภาพโคมไฟใส่กิ้งสภาพเดิมโรงงานสมบูรณ์เดิมโรงงานมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะสวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะกระจังหน้านะคะในส่วนของกระจังหน้าได้เป็นสีดำนะคะคันนี้กระจังหน้าสีดำกระจังบังลมสีดำเช่นเดียวกันสภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะการันตีได้เลยกับรถคันนี้นะคะของเราเป็นรถคัดเกรดนะคะบอกเลยว่าคันนี้คัดเกรดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะทีมงานจัดซื้อของเราเนี่ยคัดเกรดทุกคันมาให้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยในเรื่องของโครงสร้างนะโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันต่อในส่วนของตัวแม็กนะคะคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยขอบสิบห้านะคะคันนี้นะบอกเลยว่า สวยแล้วก็น่าใช้ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ทั้งสี่เส้นเลยดอกยางปีใหม่ด้วย ซุ้มล้อภายในนะคะ โครงสร้างนะคะ รอยน็อตเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยเป็นระบบปรับไฟฟ้าให้แล้วค่ะคันนี้ กระจกหน้าเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมนะคะ และก็กระจกรอบคันคันนี้ก็ได้เป็นกระจกเดิมรอบคันทั้งหมดนะคะ บอกเลยว่าสวยน่าใช้เลยสีเดิมโรงงานนะคะ รอบคันนะคะคันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะ ลูกค้าเป็นรถเพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้เห็นก่อนใครเลยนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะนี่นะคะ เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมในส่วนของ เซ็นเซอร์การขโมยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะมาภายในตัวรถคันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ สภาพเบาะสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ สวยๆนะคะ ด้านในนะคะ ได้พร้อมหน้าจอ Android ให้แล้วเรียบร้อยระบบนะคะ ในส่วนของตัวแอร์ระบบปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้หัวเกียร์เรียบเนียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วรอยการถลอกเลยนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างหลักนะคะน็อตเดิมสภาพเดิมโรงงานแน่นอนนะคะน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนนะคะ กับคันนี้ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ สวยๆสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานด้วยนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งานถือว่าสุดคุ้มแล้วออกรถฟรีดาวน์ด้วยนะคะ กับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของแผ่นเพจคันนี้นะคะ ก็ยังมีติดตั้งให้แบบนี้ชัดๆเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ เสา บี นะคะ ในส่วนของเสา บี น็อตทุกตัวสภาพเดิมโรงงานน็อตเดิมโรงงานนะคะคันนี้ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ สวยๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบเลยนะคะคันนี้นานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะ ในส่วนของตัวมิดบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นนุชรีวิวเป็นสีบรอนซ์เงินไปนะคะ วันนี้มีสีดำเข้ามานะคะ แล้วก็เชื่อได้เลยว่าคันนี้ไม่อยู่นานแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ ให้สิทธิ์คนที่เร็วกว่านั่นเองนะคะ รีบเลย เบาะหลังสภาพเบาะหลังนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเช่นเดียวกันสมบูรณ์เลยนะคะ นี่เป็นรถที่ยังไม่เก็บงานนะคะ ถือว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะคันนี้ถ้ายิ่งเก็บงานไปนะบอกเลยว่าน่าใช้งานกันมากๆนะคะ รอยน็อตต่างๆ รอยเมคอาร์คต่างๆ สภาพเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกัน ไม่มีริ้วรอยการถลอกนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมโรงงานนะคะ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ สีด้านข้างนะคะ ก็สีเรียบเนียนสภาพเดิมรอยเหลี่ยมคมชัดแบบนี้เดิมๆโรงงานเช่นเดียวกัน นะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ ไฟท้ายเดิมๆโรงงานกันชนล่างติดตั้งในส่วนของนะไฟทับทิมให้แล้วเรียบร้อย ระบบเซ็นเซอร์หลังมีให้ด้วย สอง จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังโลโก้ต่างๆ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ผ่อนสบายๆ โปรโมชั่นเด็ดนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทนะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เรามาต่อกันในส่วนของ แผงประตูด้านข้างนะคะ ของรอบฝั่งคันนี้ก็เป็นสมบูรณ์เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะโครงสร้างน็อตทุกตัวสภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะน็อตเดิมๆทุกตัวเลย ภายในตัวรถกว้างขวางสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคะ กับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ราคาย้ำกันอีกทีนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะนานๆจะมีหลุดเข้ามานะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบเลย รีบกันเลยนะคะ กับคันนี้อ่ะเดี๋ยวนุชจะพาไปดูในส่วนของนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง เดี๋ยวย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สีด้านข้างเรียบเนียนสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของรอบคันคันนี้นะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็สภาพสมบูรณ์เลยน็อตทุกตัวสภาพเดิมรอยเมคอัพกลมๆต่างๆ เดิมเดิมโรงงานนะภายในห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยนะคะเก็บข้าวของได้เยอะแน่นอนนะคะกระเป๋าเดินทาง สี่ห้า ใบได้เลย มาพร้อมถาดรองให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะได้เป็นถาดรองให้ด้วย แล้วก็ยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือต่างๆเนี่ยคันนี้ครบครันหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าสุดจะคุ้มแล้วนะคะกับคันนี้นะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะคะ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ คันนี้ แผงประตูด้านข้างคนขับค่ะนะคะ สีดำนะคะมาพร้อมในส่วนของ Center Lock แล้วก็ระบบปรับกระจกแบบออโต้นะคะ โครงสร้างต่างๆ สภาพเดิมสมบูรณ์เลยโรงงานแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหรือว่าเบียดมาแต่อย่างใดนะคะอ่ะ นี่นะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ เป็นไมล์เดิมแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า กิโล ไมล์เดิมๆโรงงานเลย พวงมาลัยนะคะ สีดำแบบนี้สวยๆนะคะ มาพร้อมปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงได้ด้วย หน้าจอระบบ Android คันนี้ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานนะใช้งานได้ปกติ ระบบ Air Auto นะคะใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกัน หัวเกียร์ไม่มีร่องรอยการถลอกค่ะ สภาพสมบูรณ์เลยนะสวยๆนะคะลูกค้าดูจากกระจก บังแดดยังไม่แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะคันนี้ทั้งสองฝั่งนี่ บอกได้เลยว่าคุ้มมากนะคะ คุ้มมากๆกับคันนี้นะคะ ใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะห้ามตัดสินใจช้าเลยนะคะ อย่ารอช้าแต่อย่างใดนะคะ รีบจับจองมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้นะคะคันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะคะ กับตัวมิดนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ใช้งาน หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้ด่วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปรับชมนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยรอยเม็ดแต้มสี คิว ซี เดิมโรงงานน็อตทุกตัวสภาพเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ การันตีได้เลย รอยน้ำมันหรือว่าคราบต่างๆเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเดือนที่แล้วเองนะคะ แล้วก็น็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ ฝากระโปรงก็สมบูรณ์เดิมโรงงานเช่นเดียวกันน็อตเดิมโรงงานนะคะ รอยเมคอาร์คสติกเกอร์เดิมๆโรงงานติดตั้งมาให้ยังอยู่ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าโปรก็เด็ดแล้วราคาก็เด็ดผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับคันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ไม่สะไม่หมื่นสามถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบมาดูรถได้เลยมาลองขับได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ยินดีให้เข้ามาดูรถได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบติดต่อสอบถามมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว Vios เข้ามาใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ